Honda Africa Twin หนึ่งพัน Standard เกียร์ DCT รุ่นที่ไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ รุ่นก่อนนั้นเนี้ย Standard มีขายนะ DCT แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ ในตัวของชุดเกียร์ DCT มาที่ South Africa มาที่ยุโรปเนี่ยมันมีขายนะ ก็เลยได้ลองกันนะครับ มีอีก สองสาม คันนะครับ ที่เป็น Standard DCT พี่ๆหลายคนจะพูดเหมือนกันว่า อันเนี้ยลงตัวมากดีมากนะครับ ดีกว่าตัว Adventure Sport บ้านเราเนี่ย Standard เป็น เอ็ม ที เนาะหรือเกียร์ manual ตัว Adventure Sport เนี่ยคันข้างหน้าเนี่ยถึงจะเป็น DCT นะครับ แต่เมืองนอกเนี่ยมีให้เลือกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น manual หรือ DCT ไม่ว่าจะ Standard หรือ Adventure Sport นะครับ บ้านเราแบ่งแบบนี้เนาะซึ่งน่าเสียดายมาก เพราะตัวเก่าผมชอบมาก Standard ที่เป็น DCT ผมไม่ชอบ Adventure Sport ที่เป็น DCT เพราะผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไป มันใหญ่ไป โอเคขับทาง on-road อาจจะดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีโช้คไฟฟ้าด้วย แต่ผมรู้สึกว่าถังมันใหญ่ไป แล้วส่วนใหญ่เนี่ยผมขี่ Africa Twin อะส่วนใหญ่ทางออฟโรดทั้งนั้นเลย เรารู้สึกว่าตัวถังเล็กเนี่ยนะครับตัว Standard เนี่ยขี่สนุกกว่านะครับ เบากว่าคล่องตัวมากกว่าการเคลื่อนไหวต่างๆ ปราดเปรียวมากกว่า แล้วยิ่งโฉมใหม่เขามีการปรับให้มันเหมือนแบบรถแข่งดาก้ามากยิ่งขึ้นเบาขึ้นเพรียวขึ้นอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเออถ้ามี DCT ก็น่าจะดีอาจจะซื้อนะครับพอชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการขี่เที่ยวหรืออะไรก็ตาม แค่ว่าขี่เที่ยวเนี่ยชิวหน้าเนี่ยอาจจะสั้นไปนะครับ ที่มันต้องสั้นขนาดนี้เพราะว่าเขาเน้นไว้ขี่ออฟโรดเลยตัว Standard อะเวลาที่มันโดดเนินนะครับ เวลาที่มันปีนหิน เวลาที่มันยกล้อล้อลอยเนี่ยชิวอะมันจะไม่กระแทกอกนะฮะหน้าจอเป็นแบบนี้นะฮะต่างๆเนาะผมตั้ง favorite ไว้เป็น traction control เนาะก็จะสามารถปรับได้ หก รูปแบบด้วยกัน มาดูกันที่เส้นทางที่เราขี่เนี่ย เราได้ลองทั้ง on road off road mountain pass off road ทาง gravel แบบนี้นะ ผมก็จะขี่ได้โหมด gravel แทบตลอดเวลาเลย DCT ในรุ่นนี้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมเออผมรู้สึกว่าเนียนขึ้นแล้วกัน ฉลาดขึ้นนะครับ แต่แต่อย่าคาดหวังว่า DCT จะยอดเยี่ยมคิดให้เราได้แบบดีทั้งหมดเนาะมันก็ต้องมีจังหวะที่เราต้องเรียนรู้ว่า ถ้าเราใช้คันเร่งประมาณนี้ในการเข้าโค้งนะครับหรือคารอบไว้เนี่ย เกียร์มันจะไม่เตะขึ้นให้ แต่ถ้าเราหย่อนกว่านี้ เกียร์มันก็จะเตะขึ้นขึ้นไปให้เพื่อให้แบบเราขี่สบายมากที่สุดนะครับ รอบมันไม่ตึงอะไรเงี้ยอ่ะตอนนี้ traction สอง ผมตบเกียร์มาเติมตรงนี้ปื๊ดตูดปัดนิดนึงนะครับ traction control หก level เนี่ยทำงานฉลาดมากนะ แล้วผมว่าพันร้อยใหม่เนี่ยส่งกำลังได้เนียนเยอะขึ้นมากๆนะครับ มีพละกำลังมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็เป็นรถที่ลากรอบได้สนุกอ่ะ ผมขี่ทาง gravel ลากรอบลากรอบมาเนี่ยคือโอ้โหมันมาก อย่างกับแข่งดาก้าโคตรมันเลยนะครับ ตรงนี้ครับเบรกเดินเข้าไป นิดนึงนิดนึงขึ้นเขาตรงนี้ครับ เติม เอ้ยท้ายออกนิดนึงนะ เพราะผม traction เนี่ยผมกดไว้ ห้า นะครับ traction มันได้ เจ็ด ระดับเนาะแต่จริงๆ ส่วนใหญ่อะผมจะเปิด traction ตามโหมด gravel เลยคือเปิด traction ไว้ที่เลเวลหก นะครับ ด้วยความที่ traction เนี่ยมันตัดละเอียดมากกว่าตัวเก่าเยอะมาก ตัวเก่ามันสามเลเวลเนาะ ตัวนี้เจ็ดเลเวลคุณเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะสนุกกับมันแค่ไหนอ่ะ คุณเปิดเลเวลหนึ่ง มันก็จะส่าย มันก็จะปัด มันก็จะ พ่นทิ้งนะครับ ปั่นทิ้งเยอะมาก แต่ถ้าเปิดไว้สักเลเวลหกเนี่ย โอ้โห ขี่ทาง gravel เนี่ยไม่เหนื่อยเลย รถช่วยเยอะมาก รถอาจจะมีอาการนิดหน่อย อาจจะมีอาการปลายๆสั่นๆหน่อย แต่ว่า โอ้ ไม่เหนื่อยนะครับ ขี่ไม่เหนื่อย แต่ละเลเวลเนี่ยมีความละเอียดในการที่จะให้ท้ายปัดท้ายสไลด์หรือว่าปั่นทิ้งเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ก็ลองดูว่าแบบไหนที่เข้ามือ เพราะมันจะมีโหมด user ที่เป็น user on road อันนึง เป็น user off road อันนึงที่ให้ลูกค้าใช้ได้ ถ้าเป็นลูกค้าผมก็ว่าส่วนใหญ่ก็คง ตั้ง on road ไว้อันหนึ่ง ตั้ง off road ไว้อันหนึ่งแหละเนาะก็จะใช้แบบนั้นเข้ามือกว่านะครับ เพราะบางทีโหมด urban โหมด tour อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น preset ที่ไม่ถูกใจนะครับ พูดไปดูวิวไปนะ สวยมากนะครับ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยขี่มานะครับ ปึ๊บ ประมาณ สิบแปด โลลิตรนะ แปดร้อย กิโลเมตรที่เราขี่มา ต่อวันเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ โลลิตร แต่ก็เส้นทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีแบบขี่โหดๆมีแบบรูดๆลากๆเนี่ย เยอะมาก การส่งกำลังนะทุกคนอยากจะบอกว่า ดี ซี ที เนี่ย โอ้โห มันฉลาดมากนะครับ เรา shift ตรงนี้เองได้นะ บวกลบเองได้ หรือว่าจะกดตรงนี้นะครับ เปลี่ยน auto เป็น manual เพื่อกดเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ย ก็ได้ แล้วคันนี้มี traction control ด้วย traction control ก็ใช้งานง่ายดีนะ ปกติก็คงไม่ค่อยได้ใช้ แต่วันนี้พอมีทางตรงๆ ยาวๆ ก็ได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ใช้อยู่เหมือนกัน อ่ะ ผมขออนุญาตตรงนี้นะครับ ที่จะคลิกเกียร์ขึ้นไปเป็นแบบ ให้รอบมันหย่อนๆ เห็นไหม ความเจ๋งของเจ้านี่คือ เท่าที่ขี่มาจะขึ้นทางชันแค่ไหนเนี่ย เราคาคันเร่งไว้เท่านั้นอ่ะ เดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องทอนเกียร์เรื่องอะไรของเขาเองอ่ะ ให้มันแบบขึ้นไปได้โดยที่แบบ เนียนที่สุดไม่มีดับนะครับ ความเจ๋งคือไม่มีดับเลยกลางทางนะครับ ผมดันตรงนี้ไปปึ๊บ เนี่ยมันจะค่อยๆทอนลงมาเห็นป่ะ มันทอนลงไปเลเวลหนึ่งก่อนถ้ายัง ไม่พออย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะทอนลงมาอีกสามครับห้าครับ สี่ครับเราช้าลงเนาะมันก็ถอยลงไปดันตรงนี้เต็มคันเร่ง ตืดมันจะตึงอีกถ้ารอบมันพอแล้วนี่ นะ อมไว้นิดนึงแล้วค่อยคลายนะครับ นี่คือด้วย traction ที่เราเปิดไว้ด้วยนะ ถามว่าขี่มาเนี่ยเจอแบบลอยๆอะไรอย่างนี้บ้างไหม ก็จะมีนะครับ อาการที่แบบจังหวะเราชูดเร็วๆหรือว่าเจอทางกรวดๆลอยๆแบบนี้ที่จะเจอแบบว่าหน้าป่ายท้ายสับหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีบ้าง แต่ว่าจังหวะที่ชูดเร็วๆแบบนั้นมันจะมีอาการส่ายๆนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับบินนะ ก็คือผมก็ยังคาคันเร่งแล้วก็ ไหลต่อด้วยความเร็วนั้นไปปื๊ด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 ไปได้เรื่อยๆ นี่คือความดีงามนะ แบบมั่นใจอ่ะ แล้วพอลอยๆปุ๊บเจอ bump เจออะไรแบบนี้ก็ ลอยข้ามไปได้เลยนะครับ กลายเป็นว่าเฮ้ย Africa Twin มาขี่ในเส้นทางแบบนี้ที่แอฟริกาไม่ work ว่ะเหมือนที่ของเขาเลยจริงๆนะ ทางกรวดทางแบบ ล้วนๆขี่อย่างเงี้ยเนี่ยทางที่เราขี่อย่างเงี้ยครับ work มากเนี่ย ปึ๊บแล้วเบาะนะครับที่เขาปรับเป็นเบาะแบบ Dakar seat อย่างเงี้ย ทำให้เวลา นั่งจริงๆอ่ะอาจจะเจ็บตูดนะอาจจะแข็งนะครับเจ็บตูดเวลาขี่หลายๆวัน แต่มันหนึบ มันติดก้นมากนะครับแล้วเวลาผมขี่หัวเร็วๆบนทางแบบเนี้ย เคนก็จะแบบถอยตูดไปนะครับไปอยู่ที่เบาะคนซ้อนซึ่งเบาะคนซ้อนอ่ะมันจะนิ่มกว่านะครับทำให้เวลารถกระแทกกระแทกบัมบัมขึ้นมาเนี่ย ก็จะสบายกว่า สบายกว่าเยอะเลยนะครับเอาตูดไปเบาะคนซ้อนเนาะแล้วก็ขี่ในท่าขี่แบบเหมือนคนขี่แข่งดาก้าถ้าเคยเห็นกันนะครับ ก็คือเอาตัวไปไว้ข้างหลังเนาะมากดที่ล้อหลังนะครับให้น้ำหนักที่ล้อหลังและให้ล้อหน้าเนี่ยอาจจะ ลอยๆหน่อยมีน้ำหนักเบาหน่อยเนาะเพื่อลอยข้ามอุปสรรคลอยข้ามหินข้ามอะไรได้ อันนี้คือความดีงามนะครับแต่ส่วนตัวนะอยากให้ handlebar สูงซะหน่อยนะครับ handlebar สูงกว่านี้ซะหน่อยจะดีมากเลยปึ๊บผมไม่ได้ตอบ เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงลงร่องน้ำไปสามร่อง ลูดไปแบบเมื่อกี้มาเร็วๆยังเอาอยู่นะยังเอาอยู่ไม่ได้มองเลยอาจจะหวาดเสียวสักนิดนึงคนดูเหรอกูนี่ <laughs> ผมเอง แต่เห็นแล้วว่ามันไปได้ครับจังหวะมันลอยตัวเนี่ยมันลอยข้าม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 ไปได้เลย แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจริงๆอ่ะผมแอบหงุดหงิดนะที่เหมือนแบบช่วงล่างด้านหน้ามันนุ่มเกินไปเนี่ยครับถ้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราเบรก ช้าๆหน่อยนะ ปึ๊บแล้วเราเบรกเนี่ยหน้ามันจะยุบเยอะเห็นไหมปึ๊บแต่กลายเป็นว่าช่วงล่างที่นุ่มๆแบบนี้ครับ ขี่ทางอย่างเงี้ยไม่เหนื่อยเลยหรือแบบจังหวะเมื่อกี้นะครับถ้าช่วงล่างแข็งๆอ่ะอาจจะกระเด็นไปเลยนะ แต่ว่าเนี่ยมันซับแรงดีมันคืนตัวดีนะครับแต่เวลาใครที่ชอบขี่ออฟโรดอาจจะรู้สึกว่า เบรกแรงๆหนักๆไม่ได้เพราะว่าช่วงล่างด้านหน้าเขานุ่มนักนิดหนึ่งหน้าหลังเนี่ยจะแบบ มีความนุ่มมีความแน่นนะครับมีความนุ่มมีความแน่น แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นอกจากตัว traction control แล้วก็จะมีตัว wheelie control ด้วยนะนี่คุณผู้ชมเห็นว่าทางเป็นหินก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ย ก็คือลูดลอยไปได้เนียนๆเลยนะครับ นะครับเขาดูเรื่องของ ไอ เอ็ม ยู ด้วยนะเนี่ยอย่างเนี้ยลงทางชันๆอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าเกียร์เขาคาไว้ไม่ได้เตะขึ้นนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีการตรวจจับองศาของตัวรถด้วย ไอ เอ็ม ยู unit ฉะนั้นเขาจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันชันต้องคาไว้ เนี่ยคือมันฉลาดขึ้นกว่า gen ก่อนหน้าๆเยอะมากแล้วนะครับแต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่า มันห้อยไปจังอะไรเงี้ยหรือแบบคาคันเร่งไว้น้อยเกินไปแล้วเข้าโค้งอยู่แล้วรอบมันตีขึ้นแล้วเกียร์มันตีขึ้นอะไรแบบนี้นะก็ต้อง ลองปรับตัวกันดูครับแต่โดยส่วนตัวผมผม รักมาตั้งแต่ gen ก่อนหน้าแล้วตัว standard ที่เป็นเกียร์ DCT เนี่ยคือ ขี่ดีมากๆนะครับ feel มันดีกว่าแบบไปเจอสวนสัตว์ สวยจังสภาพมันสมบูรณ์มากเลยเห็นไหมไม่เอาลิ้นลูดต้นหนามหมดอะ เลียหมดไม่สนต้นไหน น่ารักจัง พาพาแวะชมสิ่งที่น่าสนใจกันนะครับ อาจจะเออ พาเที่ยวพาเที่ยวนะ เรื่อง on road นะครับผมว่าเอ่อด้วยล้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยแต่ที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็ในการ cornering จริงๆอ่ะ ล้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันก็ได้ดีตรงหน้ามันไวใช่ไหมแต่ใน cornering ทางโค้งถ้าเป็นคนขี่ทางเรียบจริงๆผมว่ามันก็ ไม่ได้มั่นใจเท่าพวกล้อที่ไซส์เล็กลงไปอย่างล้อสิบเก้าอย่างในพวก จี เอส หรืออะไรแต่ผมชอบอันนี้นะหน้ามันไวดีแล้วก็ เวลาออฟโรดแบบนี้มันหน้ามันเบานะครับมันคล่องตัวกว่ามันเปรียวกว่าซึ่ง ถ้าขี่ทางแบบนี้ถ้าเลือกระหว่าง จี เอส กับคันนี้ผมจะเอาคันนี้นะ เพราะว่ามันมันกว่า จี เอส มันสบายเกินไปมันนุ่มเกินไปมัน รถคนแก่เกินไปแล้วกัน สำหรับวัยรุ่นอย่างผมที่ยังชอบความมันอยู่อาการรถที่แบบขอรถที่ออกอาการเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย นะขอรถที่ออกอาการเยอะๆหน่อยแต่ว่าเปิด traction ไปเลเวลหกเลยนะ <laughs> แบบมีอาการหน่อยอะ จี เอส มันขี่สบายเกินไปมันขี่ง่ายเกินไปมัน นุ่มมันชิลเกินไปผมว่า คันนี้มันแบบมีอาการรถให้ออกนะครับอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีหน้าสับท้ายส่ายอะไรเงี้ย มีหมด ไม่ใช่รถที่แบบโอ้ถ้าขี่ทางแบบนี้ จี เอส น่าจะแบบโอ้สบายเลยไปนิ่มๆนิ่งๆเบรกไม่มีหรอกหน้าปักจึ๊กลงมาแบบนี้ไม่มีนะครับ จี เอส เป็นรถที่ดีมาก นะฮะ แต่สำหรับผมผมชอบ Africa Twin มากกว่าด้วยความเปรี้ยวของรถด้วยทรงของรถดีไซน์ของรถอะไรเงี้ยนะครับหลายๆอย่างรวมกันก็แล้วแต่คนชอบนะเรื่องของดีไซน์เรื่องของ feeling การขับขี่ จี เอส ดีกว่าอันนี้เยอะในเรื่องความนุ่มในเรื่องความเนียนในเรื่องความปลอดภัยความขี่สบาย แต่ถ้าเอาขี่สนุกผมว่าคันนี้สนุกกว่า ในมุมมองของผมนะใครเห็นแตกต่างกันไปหรือใช้ทั้งสองรุ่นอยู่ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับ ทางเรียบตรงนี้นะลอง cornering ให้ดูซะหน่อย ลมแรงนะครับทุกคน เนี่ยลองซัดตรงนี้ครับไปเห็นไหมเกียร์ถอดลงมาสองเกียร์ มันดูตามความเหมาะสมด้วย แล้วมาเร็วเห็นป่ะความเร็วมาเร็วมาก ไหลดีป่ะไหลดีมากนะ เอา อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ น่าจะไว้เยี่ยวแล้วมีอาการพื้นหายกัน เนี่ยผมชอบที่มันคล่องตัวมันขี่แล้วแบบ สนุกนะปัญหาหนึ่งผมเห็นหลายคนเป็นงานวันนี้นะครับที่มาทริปเนี่ย ลูกค้าก็เป็นกันหลายคนก็คือบ่นว่าหา grip ไม่เจอเวลายืนขี่อันนี้ต้องแยกกันก่อนนะผมว่ามันมีสองอาการคือปกติถ้าอย่างคันเนี้ยเวลาผมยืนขี่อ่ะผมก็จะยืนแบบนี้ ขาก็จะหนีบอยู่ตรงนี้แถวๆเนี่ยรอยต่อระหว่างถังกับเบาะนี่ครับเวลายืนขี่ถ้าต้องยืนนะก็จะ grip มือ grip เท้าและขาก็จะหนีบแบบนี้ตรงๆถ้ามันประหลาดก็จะย่อตูดหน่อยนะครับมันก็จะได้ท่าที่เหมาะสมแล้วก็มีโช้คธรรมชาติอย่างขานะครับอย่างเข่าเนี่ยที่มันต้องย่อเนี่ยแล้วก็แขนเนี่ยไว้รอไม่ใช่ยืนหลังตรงๆแบบนี้ขาตรงๆแบบนี้ยืนไปเวลากระแทก ขึ้นมานะครับอาจจะอันตรายต่อข้อเข่าได้ฉะนั้นหนีบปุ๊บย่อหน่อยนึงนะครับย่อเข่าย่อแขนลง พอเวลามาเร็วๆ speed ไวๆเนี่ยผมก็จะย้ายตูดไปอยู่ที่เบาะหลังแบบนี้นะครับมันก็จะมา grip แถวนี้แทน แต่เวลาที่อย่างบนรอยพาสนะครับ บนรอยพาสที่เป็นโค้งแคบๆเงี้ยมันต้อง grip รถเพื่อกดถังเลี้ยวใช่ไหมผมก็จะไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วเนี่ยกด กด นะเลี้ยวซ้าย กดขวา ตูดย้ายออกมาอย่างนี้นะบางคนหาไม่เจอบางคนชินกับไปเรียนหลักสูตรนี้มาแล้วเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับผมว่ารถแต่ละคันมันมีสรีระรถไม่เหมือนกัน นะ ergonomic รถ ergonomic ผู้ขับขี่ไม่เหมือนกันก็ต้องปรับจูนหาที่มันเหมาะสมกับเราด้วยว้าวแดดออกแล้วหลังจาก เมฆครึ้มมานานนะฮะแดดออกสักที รถมันเปิดตัวมานานแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้ลง feeling ละเอียดอะไรแค่พามาชมบรรยากาศแล้วก็ให้เห็นว่า feel ขี่ใน gravel เป็นยังไง feeling ของตัวรถเป็นยังไงเนาะตัวนี้ไม่มี heat grip ไม่มีอะไร นะครับไม่เหมือนตัว Adventure Sport เนาะที่บ้านเราก็จะมี Heated Grip มาให้ด้วยตัวนี้ก็จะมี G นะครับที่มันเอาไว้หน่วงเวลาแบบ เบรกแล้วเอ๊ะสไลด์ออกได้แบบนี้นะครับ เอ บี เอส Off Road เนาะในโหมด Gravel แล้วก็จริงๆในโหมด User คุณตั้งเองได้หมดเลยนะ Power Engine Brake Traction อย่างเงี้ยถึงบอกว่า User หนึ่ง User สองเนี่ยก็จะเป็นง่ายๆคือ User on Road User off Road นะครับที่แตกต่างกันนะ แต่ทางสวยมากๆนะครับทุกคน ถ้าผมซื้อนะคันนี้จริงๆผมชอบมากเลยนะแต่ว่าบ้านเรามันไม่มีตัว ถังเล็กนะครับตัว standard ที่เป็น DCT ถ้าซื้อไปนะ ผมนะติด crash bar ใช่ไหม อาจจะลงท่อหน่อย นะครับ crash bar อาจจะลงท่อหน่อยนะครับเซ็ตช่วงล่างใหม่ก่อน ลองเซ็ตช่วงล่างใหม่ก่อนถ้าเซ็ตช่วงล่างใหม่แล้วยังไม่พอเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนโช้คหลังอะไรอย่างนี้นะเปลี่ยนแกนโช้คหน้าแต่ผมว่าลองเซ็ตน้ำมันดูก่อนนะครับลองเซ็ตโช้คดูก่อนเปลี่ยนชิวหน้าให้สูงขึ้นเพราะว่าผมคงไม่ได้เข้าออฟโรดแบบ hard enduro ที่มันต้องแบบ ไปอย่างเงี้ย หน้ามันลอยขึ้นมาจะกระแทกอกอะไรเงี้ยผมคงไม่ได้ใช้แบบนั้นฉะนั้นเอาชิวหน้าไว้กันลมดีกว่าเพราะอย่างวันนี้ครับ อยากจะขี่ on-road เร็วๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันแต่ด้วยลมที่มันตัดแบบนี้มันเข้าหมวกผมเต็มๆเลยเพราะชิวหน้ามันสั้น นะเป็นรถที่น่าใช้ในราคา ห้าแสน กลางๆนะครับสำหรับ Honda Africa Twin ผมยังไม่ได้ขี่ตัว Adventure Sport ที่เป็นโช้คไฟฟ้าเลยนะว่ามันยอดเยี่ยมไหมเป็นยังไง นะวันนี้มากับลูกค้านะครับ ขี่กันประมาณเกือบ ยี่สิบ คันใน South Africa อย่าลืมฝากไปติดตามคลิปกันด้วยนะนะครับดูเป็นกำลังใจให้ Ken กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจที่ดีมากนะ คุณผู้ชมหลายคนมาชม ไม่ค่อยไม่ไม่ได้กด Subscribe ให้เนาะก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ให้ให้ Ken หน่อยแล้วกัน แล้วก็ทางที่ขี่มาเห็นว่าขี่ออฟโรดออฟโรดอ่ะไม่ใช่ยางเดิมนะเมื่อกี้พาดูแล้วเนาะย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ยางเดิมเป็นยางตะกุย ถ้าเมื่อกี้ที่ Ken ลงร่องแล้วปิ้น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 ไปอ่ะถ้าเป็นยางเดิมเรียบๆอ่ะก็อาจจะแหกไปแล้วก็ได้นะครับพอมันเป็นยางตะกุยมันก็ตะกุยผ่านมาได้ หน้ามันไม่มีอาการปัดเยอะรุนแรงอะไรแบบนี้นะครับอ่ะทางสวยนะครับ อยากเห็นวิวสวยๆมากกว่านี้เนาะฝากไปติดตามคลิป South Africa Passion กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกด Subscribe ครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับไปข้างหน้ามีโค้ง เอาอีกสักโค้ง เอาสักโค้งหนึ่งไหม เอาสักโค้งหนึ่งหน่อยนะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นอาการหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้มันมีแต่โค้งภูเขาเนาะ เวลาการทรงการสั่นอะไรผมสไลด์เข้าอะไรมันก็ไม่ค่อยเห็นหรอกอ่ะ ลองดูการ cornering ตรงนี้นะครับ จริงๆเป็นรถที่ cornering ง่ายและไวเพราะหน้ายางมันเล็กเนาะเดี๋ยวตรงนี้ครับ แวดเห็นป่ะหน้ามันเลี้ยวไว แวดเห็นไหมแหมนึกว่าโค้งมาเร็ว <laughs> โค้งแคบๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆยางหนามเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ แค่ต้องออกแรงเลี้ยวเยอะหน่อยนะครับ หน้ามันไวแล้วก็ถ้าเป็นคนชอบเล่นโค้งจริงอาจจะ อยากได้ล้อหน้าที่ใหญ่กว่านี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้